ค่ะมาดูทฤษฎีบทที่ 24 นะคะ หน้า 39 เขาบอกว่าให้ G เป็นกรุ๊ปนะคะ แล้วก็ให้เจ้า H และ K เป็น subgroup ของ G จงพิสูจน์ว่าข้อความแต่ละข้อต่อไปเนี่ยเป็นจริง ไม่ใช่สมบูรณ์นะคะ เป็นจริง ข้อที่ 1 ค่ะ ถ้าเรามี H เป็น normal subgroup ของ G เราจะได้ว่า H และ K เป็น subgroup ของ G เอาอันนี้ขอโทษค่ะ ไม่ใช่ H และ K ลูกเป็น S product กับ K อ่ะอันนี้เดี๋ยวหนูลบตรงนี้ออกกันนะคะอ่ะตรงนี้ก็คือเขียนหมายเป็น S product กับ K เป็น subgroup ของ G ข้อที่ 2 ค่ะ เขาบอกว่าถ้าเกิด H และก็ K เป็น normal subgroup ของ G เราจะได้ว่า S product กับ K เนี่ยเป็น normal subgroup ของ G ข้อที่ 2 เนี่ยก็คือถ้าเกิดเราพิสูจน์ข้อแรกได้แล้วว่าเป็น subgroup ซึ่ง subgroup ต้องพิสูจน์2ข้อก็คือตัว SK ไม่เท่ากับเซตว่างกับถ้าหยิบสมาชิก AB ที่อยู่ใน HK มา AB inverse ต้องอยู่ใน S product กับ K ด้วย ส่วนข้อ 2 เราก็บอกเลยว่าใช้จากข้อ 1 เราจะได้ว่า S product กับ K เป็นกลุ่มย่อยหรือ subgroup แล้วก็พิสูจน์ความเป็น normal เฉยๆส่วนที่ 3 ก็บอกว่าข้อ 3 บอกว่าถ้าเกิด S เป็น normal subgroup ของ G เราจะได้ว่าเจ้า S intersection กับ K เนี่ยเป็น normal subgroup ของ K ด้วย อันที่ 4 ค่ะ ถ้าเกิดเรามี S เป็น normal subgroup ของ G และเจ้า S เป็น subset ของ K เราจะได้ว่า S เป็น normal subgroup ของ K และข้อที่ 5 ค่ะ ถ้า S เป็น normal subgroup ของ G แล้วเราจะพิสูจน์ได้ว่าเจ้า S เป็น normal subgroup ของ S product กับ K ค่ะ อันนี้อาจารย์จะให้พวกเราเป็นคะแนนช่วยพวกเราคือให้พวกเราส่งเป็นงานมา ก็คือใครที่เลขที่หาร 5 ลงตัวเอาใหม่หาร 5 เหลือเศษ 1 ให้ทำข้อ 1 เช่นเลขที่ 1 ใครที่ลงท้ายรหัสลงท้าย รหัส 3 ตัวลงท้ายด้วยเลข 1 ก็คือ จะหาร 5 เหลือเศษ 1แต่ถ้าเกิดใครเป็นลงท้ายด้วย 37 หาร 5 ก็จะได้ 7 ผลลัพธ์คือ 7 แต่เศษ 2 เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องไปทำข้อ 2 ก็คือ ข้อที่ 2 ก็คือจะมาจากคนที่เลขที่หาร 5 แล้วเหลือเศษ 2 ทำข้อ 2 คนต่อไปค่ะก็คือเลขที่ที่หาร 5 แล้วก็ เหลือเศษ 3 ก็คือทำข้อ 3 เลขที่ก็คือ 3 ตัวหลังนะคะ แล้วหารนักศึกษา 3 ตัวหลัง อันต่อไปก็คือหาร 5 เหลือเศษ 4 ทำข้อ 4 แล้วก็ หาร 5 แล้วก็เหลือ เศษ 0 หรือว่าลงตัว เช่นคนที่เลขที่ 10 เลขที่ 5 เลขที่ 25 อย่างเงี้ยหาร 5 แล้วเหลือไม่เหลือเศษก็คือลงตัวเนี่ยให้ทำข้อ 5 การทำคือ ให้หนู เขียนวิธีอธิบายก็คือสอน ใน ข้อที่หนูได้รับแล้วอัดคลิปมาให้ครูนะคะก็คือ งานคือ ทำการ สอนแล้วก็ อธิบาย ในข้อ ที่ ตัวเอง ได้รับ มอบหมาย แล้ว อัด วิดีโอ การสอน มา อันนี้คือให้ 5 คะแนนนะคะ ให้หนู ส่ง ภายใน วันที่ 25 ก็ได้ค่ะ 25 เมษายน 63 นะคะ ส่งในอีเมลครูค่ะ ก็คือ ที่ อีเมลครูนะคะก็ issaraporn.th นะคะ แล้วก็ @gmail.com ค่ะ โอเค ก็จะเป็นคะแนนช่วย 5 คะแนน ก่อนที่จะ เหลือคะแนนที่จะต้องไปสอบอีก น่าจะประมาณ 40 คะแนนค่ะ ก็วันนี้ก็ให้แต่ละคนลองไปรับผิดชอบพิสูจน์ใน ข้อที่เองได้รับมอบหมายนะคะ ถ้าเกิดพิสูจน์ไม่ได้ ลองไปหาเนื้อหาดูว่าข้อนี้เขาพิสูจน์ยังไง แล้วพยายามทำเข้าใจจะได้ออกมาสอนอธิบายให้ได้ อาจารย์จะได้ดูว่าหนูมีความเข้าใจ ลึกซึ้งขนาดไหน โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็